อ้าวตอนบ่ายก็มาพบกับน้องทรัพย์มงคลอีกแล้วนะคะ คุณยายก็จะเอา กล้วยมาให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ มีพี่ใจดี แม่แม่ใจดีเอากล้วยมาให้น้อง คุณยายก็จะเอากล้วยมาให้น้องกินนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับกล้วยที่เอามาให้น้องนะคะ ขอบคุณแม่ๆมากนะคะ วันนี้น้องทรัพย์มงคลก็ได้กินกล้วย อีกแล้วนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ จะเอาแล้ว น้องจะยื่นเอาแล้วคุณยายยังไม่เอาให้น้องก็จะเอาแล้วนะคะหวัดดีก่อนเดี๋ยวยายเอาให้หวัดดีสวยๆก่อนแล้ว สวยๆสวยๆสวยๆครับหวัดดีตอนบ่ายครับ เสียงด้วยครับ เสียงแล้วเสียงหวานๆก่อน เอาเสียงหวาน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 ๆครับ ขอบคุณมากครับที่เอากล้วยมาให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับ คิดกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กินหมดแล้ว ตอนนี้น้องก็กินกล้วยหมดแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เอาผลไม้คือกล้วยมาให้น้องทรัพย์มงคลกินนะคะ วันนี้น้องทรัพย์มงคลก็กินกล้วยหวานมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องก็เก็บกินหมดแล้วนะคะ ฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพของท่านด้วยนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน อย่าได้มีเจ็บป่วยไข้นะครับ บุญที่ท่านมาทำให้กับน้องนะครับ ขอตกไปถึงท่านเป็นพันพันเท่าทวีคูณนะครับ ทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้ทรัพย์มงคลด้วยนะคะหนึ่งแชร์ก็หนึ่งสะพานบุญนะคะ หลายแชร์ก็หลายสะพานบุญนะครับ ตอนนี้หมดแล้วก็เดินหนีจากไปแล้วนะคะ หันดากให้แล้วเริ่มหันดากให้แล้วน้องทรัพย์มงคล ทรัพย์มงคลสวัสดีเสียงหวานหวานก่อนเร็ว สวัสดีแม่แม่ทุกท่านก่อนเร็วสวัสดีเสียงหวานหวาน หวานหวานก่อนเร็ว ยังหวานหวานก่อน โบกมือทักทายก่อนโบกมือเร็วโบกมือ พอเห็นถือยาก็สวัสดีใหญ่เลยน้องมงคลสวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีใหญ่เลยนะครับอ้าว คุณยายก็ต้องโยนให้เข้าเหมือนเดิมนะคะ พอเห็นย่าก็สวัสดีแล้วสวัสดีอีกน้องทรัพย์มงคล สุดหล่อของเรา เสียงหวานเหมือนเดิมนะคะ ยิ่งได้กินกล้วยเข้าไปอีกยิ่งเสียงหวานอีกเลยนะคะ ได้กินกล้วยหวานหวานน้องทรัพย์มงคลก็เสียงหวานเพิ่มอีกแล้วนะคะ หวานแหววจังเลยเนาะนางทรัพย์มงคล ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณอีกนะครับกระผมได้อิ่มท้อง คุณยายก็ได้อิ่มใจครับ สำหรับกล้วยวันนี้นะครับ อร่อยมากเลยนะครับ หวานมากเลย ได้เติมของหวาน ได้เติมความหวานให้กับผมอีกแล้วนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ หลายแชร์ก็หลายสะพานบุญนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งสะพานบุญหลายหลายแชร์ก็หลายหลายสะพานบุญนะคะ ขอบพระคุณมากมากเลยนะครับ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีกไม่รู้จะขอบคุณ ยังไงอีกนะขอบคุณมากมากค่ะ คุณตาไปทำงานคุณตาก็ตัดหญ้ามาให้น้อง คุณตาก็เอารถไปลากหญ้าพอคุณตาเลิกจากงาน คุณตาก็จะตัดหญ้ามานะคะ เอามาไว้ให้น้องกินค่ะ ตรงที่คุณตาทำงานหญ้ามันสวย คุณตาก็เลยตัดหญ้ามาให้น้อง พอเลิกจากงานคุณตาก็จะเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วคุณตาก็กลับมาบางวันก็ค่ำเลยนะคะ คุณตามัวแต่เกี่ยวหญ้านะคะ6 โมงคุณตาก็จะกลับมาถึงบ้านนะคะ พอคุณตากลับมาคุณตาก็จะเอาน้องไปผูกไว้ข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ จะได้นอนหลับสบายข้างนอกมันไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกข้างในมันก็ไม่ค่อยแฉะแล้วนะคะ ลมก็โชยมาแล้วนะคะ เย็นสบายมากเลยนะคะ อยู่ในป่าเย็นสบายมากเลยนะคะ ลมก็เย็นเสียงนกเสียงจิ้งหรีดเสียงเรไร เสียงจักจั่นร้องค่ะในป่านี้ มงคลก็มีเพื่อนเป็นจักจั่นเป็นเสียงนก มีเพื่อนเล่นเป็นนกเป็นจักจั่นนะคะ มีนกร้อง จักจั่นก็ร้องนะคะ จิกจักจิกจักอยู่นะคะ วันนี้ก็แดดร้อนจ้ามากเลยนะคะ ฝนก็ไม่ตกมา2 วัน 3 วันเลยนะคะ น้องก็ได้นอนหลับสบายกลางคืนก็ได้หลับสบายดีค่ะ ตอนนี้ก็กินหญ้าใหญ่เลยนะคะ คุณตาเกี่ยวมาให้นะคะ น้องก็ได้กินหญ้าอีก ทางนี้หญ้าเขาไม่ค่อยหายากเท่าไหร่นะคะ เพราะช่วงฝนตกนี้หญ้าหาง่าย ถ้าหน้าแล้งเราก็จะหาหญ้ายากนะคะ ตอนนี้น้องก็ได้กินอิ่มค่ะ เพราะหญ้าหาง่าย แต่ถ้าช่วง ไหนที่ฝนมันตกหญ้าก็จะหายากนะคะ กินหญ้าเสียงจุ๊บปากจ๊อบจ๊อบจ๊อบเลยนะคะ น้องทรัพย์มงคลกินหญ้าจ๊อบจ๊อบจ๊อบเลยค่ะ อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะทรัพย์มงคล อร่อยมากไหม ขอให้คุณแม่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขออย่าให้ท่านได้มีป่วยไข้เจ็บไข้อะไรนะคะ ขอให้แต่สุขภาพของท่านแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ นอนหลับก็ให้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้เงินแสน นอนทับแขนก็ได้ เงินล้านนะคะ ตอนนี้ก็ดูทรัพย์มงคลกินหญ้าไปก่อนนะคะ น้องก็จะกินหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ข้างในลมเย็นมากเลยนะคะ อยู่ที่บ้านพักร้อนมากเลย คุณยายอยู่ตรงนั้นนะตรงที่บ้านนะร้อนมากค่ะ พอมาอยู่ในป่ากับมงคลก็ลมเย็นสบายดีค่ะ ลมเย็นมากเลยนะคะ อยู่ในบ้านขนาดเปิดพัดลมก็ยังร้อนมากเลยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ พอหมดหญ้าก็เดินมาแล้ว จะเดินมาหายายแล้ว เดี๋ยวจะกินน้ำก่อนไหม พอกินหญ้าก็ได้กินหญ้าก็หิวน้ำแล้วนะคะ ตอนแรกก็เอาน้ำให้น้อง น้องไม่กิน ได้กินหญ้าก็หิวน้ำแล้วนะคะ กำลังกินน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้น้องทรัพย์มงคลกินน้ำอยู่นะคะ เอาสายยางดูดเข้าปากนะคะ ดูน้องกินน้ำไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ ตอนนี้น้องกินน้ำทั้งหลับตานะคะ กินน้ำไปด้วยตาก็หลับไปด้วยนะคะ ดูค่ะ น้องมงคลกินน้ำหลับแล้วนะคะ ลืมตาแล้วมงคล หลับตากระปริบกระปรีเลยนะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ วันนี้พบกับผมแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นพบกับผมใหม่นะครับ สวัสดีครับ